ท่วมที่เราเจอในประเทศไทย เป็นส่วนหนึ่งของโศกนาฏกรรม อภิมหาอุทกภัยในภูมิภาคนี้ อินโดนีเซียศรีลังกาเจอหนัก ฟิลิปปินส์ก่อนหน้านี้เจอก่อนเรา เพราะว่าพายุส่วนใหญ่ที่ก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกนั้นจะกระทบกับฟิลิปปินส์ก่อนคนอื่น เมื่อวานนี้มีคนฟิลิปปินส์ออกมาประท้วงคอร์รัปชันในโครงการเกี่ยวกับน้ำท่วม เรียกร้องให้ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาร์คอส จูเนียร์จับตัวใหญ่ที่ไปสร้างโครงการ เรียกว่าโครงการผีครับ มีแต่บนกระดาษแต่ไม่มีโครงการจริงเรื่องป้องกันน้ำท่วม คือเป็นการเขียนโครงการงบประมาณเบิกจ่ายแต่ไม่มีตัวตน และเขาโยงถึงคนใหญ่คนโตในรัฐบาล และสมาชิกวุฒิสภาด้วย คนฟิลิปปินส์ออกมาถือป้ายบอกว่าหยุดต้องจับปลาตัวใหญ่ให้ได้ ที่จับไประดับอธิบดีข้าราชการประจำประมาณเก้าคน แต่ว่ายังไม่กล้าไปแตะระดับผู้ใหญ่ นี่คือเรื่องใหญ่เลยครับ ขณะเดียวกันยอดคนตายน้ำท่วมอินโดนีเซียเนี่ยโดยเฉพาะเกาะสุมาตราเนี่ยเมื่อวานเมื่อคืนนี้ สี่ร้อยสี่สิบ กว่าคนแล้วครับ ที่ศรีลังกาก็เจอทั้งน้ำท่วมทั้งดินโคลนถล่มเนี่ยที่ศรีลังกายอดคนตายก็ สามร้อย กว่า ฉะนั้นในภูมิภาคนี้หลายพันของไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย ศรีลังกา เวียดนามก่อนหน้านี้ ดังนั้นครั้งนี้จึงเป็นบทเรียนสำคัญที่ทั้งภูมิภาคในอาเซียนบวกกับเอเชียใต้เนี่ยจะต้องมีการร่วมกันทำยังไงถึงจะวางแผนสามารถที่จะทำให้เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของการแลกเปลี่ยนแนวทาง แลกเปลี่ยนข้อมูล มีงานที่สามารถจะสร้างให้เกิดแผนรวมกันได้จริงๆ แต่เรื่องคอร์รัปชันนี่คนไทยก็อย่าได้ประมาทนะครับ ขณะที่เรากำลังพยายามช่วยเหลือผู้ประสบภัยกันอย่างเต็มที่นั้นเนี่ยก็จะมีข้าราชการนักการเมืองที่มีหัวทางด้านโกงก็จะเริ่มมองถึงช่องว่างที่จะสามารถโกงกินได้เหมือนกรณีฟิลิปปินส์ที่ฟิลิปปินส์นั้นผู้ประท้วงนับพันคนออกมารวมตัวกันที่กรุงมะนิลาเมื่อวาน เรียกร้องขอความรับผิดชอบของรัฐบาลของประธานาธิบดีเลยครับ ต่อเรื่องทุจริตโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดหลายพันล้านดอลลาร์ ที่มีเจ้าหน้าที่รัฐมีสส มีเจ้าของ บริษัทรับเหมาก่อสร้างจำนวนมากถูกกล่าวหาว่ามีส่วนพัวพันเกี่ยวกับทุจริตสส รัฐเจ้าหน้าที่รัฐและบริษัทรับเหมาฟังดูคุ้นๆใช่ไหมครับว่า รัฐบาลหลายชุดในภูมิภาคนี้ เวลาจะโกงภาษีประชาชนเนี่ยก็คือการจับมือกัน สามเหลี่ยมแห่งความชั่วร้าย ที่เรียกว่าเป็น สามเหลี่ยม วงจรอุบาทนี่แหละ คือนักการเมือง รัฐมนตรีที่มีอำนาจเซ็น ข้าราชการ ที่เป็นคนที่รับ ช่วยนักการเมืองทำแล้วเชื่อมต่อกับ เอกชนผู้รับเหมาก่อสร้างบ้างบริษัทเอกชนบ้าง นี่แหละครับของฟิลิปปินส์นี่เขาบอกว่ามันโจ๋งครึ่มมาก ความโกรธแค้นของประชาชนเนี่ยมันคือโครงการควบคุมน้ำท่วมครับ นี่คือภาพเมื่อวานนี้ที่จะเห็น ของการออกมาเดินขบวนมี ภาพจำลองมีการ์ตูน แล้วก็จะเห็นเลยมีหน้าตาของคนที่ประชาชนเชื่อว่าเป็นนักการเมืองที่เกี่ยวโยงใจกับเรื่องคอร์รัปชันนี่แหละ เขาอาจจะไม่ระบุชื่อโดยตรงแต่คนฟิลิปปินส์ก็เหมือนคนไทยครับที่จะรู้เลยว่านักการเมืองคนไหนที่เกี่ยวข้องโยงใย อาจจะมีชื่อย่อมีตัวอักษรโยงใยอันนี้ดูบาง จุดที่มีการประท้วงเมื่อวาน
The lower rank uh, public officials, but uh, from the bottom to the top, up until the President of the Philippines himself, Ferdinand Marcos.
Jail the corrupt, serve the people. จับคนโกงเข้าคุก Marcos Duterte resign ทั้งประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดี นี่ บอ กว่า
There's people who died, especially because of the corruption that is happening. The money that we uh, we put out, the money that we earned, that we put on our government, uh, it should be for us. It's not for their personal gain.
นี่ครับ ประชาชนก็บอกว่า ไอ้เงินภาษีเราไม่ไปเข้ากระเป๋าอันนี้ตัวประธานาธิบดีมาร์กอสจูเนียร์เอง รับปากว่าจะจับพวกโกงติดคุก และส่งทหารส่งตำรวจปราบจลาจลออกไปเป็นหมื่นนะครับหมื่นเจ็ดพันกว่าคนขณะที่ผู้ประท้วงมีไม่ถึงหมื่นคน คือจำนวนตำรวจที่ออกไป เผชิญหน้ากับผู้ประท้วงเนี่ยมีมากกว่าผู้ประท้วงเป็นเท่าตัวครับ ความโกรธแค้นของผู้ประท้วงเนี่ยคือโครงการควบคุมน้ำท่วมเรียกว่าโครงการผี โครงการผี Ghost Projects เป็นโครงการที่ไม่มีการดำเนินงานจริงแต่มีงบประมาณเบิกไป เพิ่มขึ้นตามลำดับ ฟิลิปปินส์นี่มีประชากรร้อยกว่าล้านนะครับ นี่มากกว่าเราเท่าตัว หนึ่งร้อยสิบหกล้านกับล่าสุด แล้วก็หลายเมืองในฟิลิปปินส์เนื่องจากเป็นเกาะแก่งเนี่ยถูกน้ำท่วมรุนแรงที่เกิดจากพายุไต้ฝุ่นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ถ้าจำได้เนี่ยเมื่อสิบกว่าปีก่อนพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นไฮเยียนเนี่ย ฟิลิปปินส์นี่หนักเลยหนักยิ่งกว่าที่เราเจออยู่ขณะนี้ด้วยซ้ำไป ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาร์คอสจูเนียร์ก็ประกาศเลยบอกว่าจัดการแน่ ไม่ไว้หน้าเหมือนกับที่ผู้นำหลายประเทศจัดการคุณอนุทินก็เพิ่งประกาศใช่ไหมไม่เก็บไว้ไม่ กลัวไม่ ไม่แคร์หน้าพรหมหน้าอินจัดการหมด ก็พูดไป แต่เราไม่เห็น action ที่เกิดขึ้นในระดับสูงจริงๆประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาร์คอสก็ประกาศเคลื่อนไหวจัดการกับเรื่องนี้ตั้งแต่ ประกาศในที่สาธารณะครั้งแรกเมื่อเดือนกรกฎาคมแล้วครับแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นประชาชนถึงต้องออกมา มีผู้เกี่ยวข้องที่โยงกันเนี่ยประชาชนเชื่อว่ามีญาตินะ มีญาติของนักการเมือง และมีคนใกล้ชิดกับประธานาธิบดีมาคอสเองด้วยซ้ำไป ผู้ประท้วงฟิลิปปินส์ก็ตะโกนจับเข้าคุกจับเข้าคุกจับพวกโกงเข้าคุก แล้วจุดที่ไปเดินขบวนนั้นคือที่จัตุรัสเอสซาครับ จัตุรัสเอสซาใครที่เคยทำข่าวฟิลิปปินส์ที่มะนิลาก็จะจำได้ว่ามันคือคล้ายๆกับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยของเราเนี่ยแหละเวลาคนไปประท้วงก็จะไปที่นั่นเพราะมันเป็นสัญลักษณ์ เป็นจุดประวัติศาสตร์ของการเคลื่อนไหวประชาชน People Power ที่เคยโค่นรัฐบาล มาโกสบิดาของประธานาธิบดีคนปัจจุบันมาแล้วเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดหก และทุกครั้งที่มีการประท้วงประชาชนคนฟิลิปปินส์ก็จะไปรวมตัวกันตรงนั้นแหละ กลุ่มผู้ประท้วงที่ สวนลูเนตาใกล้ๆกับทำเนียบประธานาธิบดีถือป้ายรูปจระเข้เรียกร้องให้ยุติการทุจริตในระบบเสียที มีนักแสดงข้ามเพศอายุ ยี่สิบ เมื่อสักครู่ที่น่าจะเห็นนะครับ เจสซี่วานาลูฟมี บอกว่ามีคนตายนะจากไอ้โกงเนี่ย เพราะว่ามี action มีทุจคอร์รัปชันมากขึ้นคนตายเพราะ งบประมาณมีแต่ไม่ไปสร้างจริง ไม่ไปสร้างเขื่อนไม่ไปสร้าง สิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหลายแหล่ที่ป้องกันน้ำท่วม พอเบิกเงินไปคนก็นึกว่าปลอดภัยแล้วเพราะมีการสร้างแล้วไม่สร้างคนตาย ฉะนั้นคนเหล่านี้ที่โกงชาติบ้านเมืองเนี่ย จะต้องโดนลงโทษให้หนัก เพราะว่ามีการจับนะครับแต่ว่าเป็นการจับเจ้าหน้าที่ระดับกลาง ของกรมโยธาธิการและกรมทางหลวง ประมาณแปดคน ถูกจับเมื่อเร็วๆนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็บอกนี่คือปลาตัวเล็ก ปลาตัวใหญ่ทำไมไม่กล้าจับ บอกไม่เอาแค่นี้ไม่เอาแค่นี้เป็นการหาแพะมารับบาปมากกว่า รัฐบาลสัญญาว่าจะมีการจับกลุ่มคนสำคัญมากกว่านี้แต่ ผู้แทนของสภาคริสตจักรแห่งชาติฟิลิปปินส์ ในในฟิลิปปินส์เนี่ยองค์กรคริสต์ มีอิทธิพลทางการเมืองมาก การเคลื่อนไหวต่างๆทางด้านการเมืองโดยเฉพาะประท้วงคอร์รัปชันก็ดีความไม่ชอบมาพากล ในการเมืองก็ดีนี่เนี่ยกลุ่ม สภาคริสตจักรแห่งชาติฟิลิปปินส์มีบทบาทมากครั้งนี้ก็ออกมาเหมือนกัน ออกมาวิจารณ์ว่าการทุจริตเหล่านี้เป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นถ้าไม่มีการรู้เห็นเป็นใจจากเจ้าหน้าที่ระดับสูง เผลอๆโยงไปถึงทำเนียบประธานาธิบดีด้วยซ้ำไป ประชาชนคนฟิลิปปินส์ที่ออกมา ประท้วงก็แสดงความหวัง ว่าจะมีการดำเนินคดีกับผู้มีอำนาจอย่างจริงๆจังๆ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องคนใกล้ชิด คนสนิทของประธานาธิบดี หรือสมาชิกวุฒิสภาก็ตาม เพราะต้องไม่ลืมนะครับว่า ฟิลิปปินส์นี่มีประวัติยาวนานเกี่ยวกับคดีคอร์รัปชันงบประมาณแผ่นดิน ที่นักการเมืองระดับสูงมักจะ หลุดมักจะหลุด เพราะว่าเข้าไม่ โยงไม่ถึง ก็วิธีการก็ไม่ได้แปลกสำหรับคนไทยครับคือนักการเมืองโกงเนี่ยจะใช้ข้าราชการแต่ตัวเองจะไม่ปรากฏชื่อ ใช้ข้าราชการเป็นแพะข้าราชการ จำนวนหนึ่งที่ยอมรับใช้นักการเมือง ถ้าหากโดนจับได้คนเหล่านั้นแหละคือคนติดคุก ของไทยเราก็มีระดับรัฐมนตรีติดคุกมาแล้ว มีระดับอธิบดีติดคุกมาแล้วแต่ตัวใหญ่จริงๆนั้นเนี่ยก็ยังไม่เกิด เมื่อวานนี้ข่าวที่ฟิลิปปินส์คือตำรวจกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนถูกส่งมาควบคุมฝูงชน การประท้วงวันนั้นเมื่อวานซึ่งก่อนหน้านี้มีการประท้วงต่อต้านคอร์รัปชันตั้งแต่เดือนกันยาครับ และเดือนกันยาตอนนั้นมีการปะทะกันครับระหว่างผู้ประท้วงกับตำรวจ ตอนนั้นถูกจับไปกว่าสองร้อยคน ฉะนั้นพอจะวิเคราะห์ได้ครับว่า ข่าวประท้วงนี้สะท้อนถึงความไม่พอใจของประชาชนชาวฟิลิปปินส์ต่อคอร์รัปชันในโครงการสาธารณะ โดยเฉพาะโครงการควบคุมน้ำท่วมที่มีผลกระทบโดยตรงต่อความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินจากธรรมชาติ ประเด็นเรื่องโครงการผีเนี่ยสร้างความโกรธแค้นอย่างมากนะครับ เพราะว่าในขณะที่โครงการไม่ได้ดำเนินจริง แต่ความเสียหายเมื่อเกิดขึ้น อย่างมหาศาลงบประมาณและชีวิตของคนฟิลิปปินส์ ความพยายามของรัฐบาลมาโคสที่จะปราบทุจริตดูจะถูกท้าทายมากว่าคนไม่เชื่อครับ คนฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่ไม่เชื่อ เพราะว่าผู้มีอำนาจระดับสูงและญาติเครือญาติที่เกี่ยวข้อง กับคอร์รัปชันถูกกล่าว ตั้งข้อกล่าวหา ก็ยังสะท้อนถึงปัญหาระบบอุปถัมภ์และการ รวบอำนาจของระบบการเมืองที่ฟิลิปปินส์ถึงแม้เขาจะมีการเลือกตั้งเขาเรียกประชาธิปไตยเหมือนกัน การที่ตำรวจจำนวนมากเนี่ยถูกส่งมาควบคุมฝูงชน เหตุการณ์ปะทะเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็แสดง ว่าการเมืองฟิลิปปินส์กำลังเข้าโหมดค่อนข้างตึงเครียด ประวัติศาสตร์ที่นักการเมืองระดับสูงรอดพ้นหรือลอยนวลจากโทษ จำคุก ก็ทำให้ประชาชนคนฟิลิปปินส์จำนวนไม่น้อยบอกว่า เราต้องการความยุติธรรมเราต้องการความโปร่งใสมากกว่านี้ คราวนี้จึงเป็นภาพสะท้อนปัญหาคอร์รัปชัน เชิงโครงสร้างหรือที่ไทยเราจะเรียก คอร์รัปชันเชิงนโยบายทุจริตเชิงนโยบาย คือมีการเขียนโครงการนะครับมีการเบิกด้วยแต่ ไม่ทำ แล้วก็อ้างว่ามีอุปสรรคโน้นอุปสรรคนี่แต่งบเบิกไปแล้วครับ ดังนั้นสถานการณ์ขณะนี้ที่หนัก ทั้งตัวเลขจำนวนผู้เสียชีวิตในอินโดนีเซียศรีลังกาประเทศไทยเนี่ย และปัญหาคอร์รัปชันเรื่อง น้ำท่วมในฟิลิปปินส์มันจึง ผสมผสานกลายเป็นภาพที่น่ากลัว ว่าท่ามกลางความทุกข์โศกของประชาชนที่เป็นเหยื่อ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมชนิดที่รุนแรงที่สุดใน บางจุดอย่างของเรานี่เขาบอกว่าทั้งตลอดประวัติศาสตร์หาดใหญ่ไม่เคยเจอหนักขนาดนี้ศรีลังกาเหมือนกันสุมาตราอินโดนีเซียก็เหมือนกันอาเจก็เหมือนกัน ดังนั้นทำไมไอ้การเมืองโสโครกสกปรกมันจึงสามารถยังซ่อนตัวอยู่ในโศกนาฏกรรมของประชาชนได้ อาจารย์เอ ไปรวบรวมมาเลยครับเช้าวันนี้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมก็ดีเรื่องคอร์รัปชันในโครงการน้ำท่วมก็ดีมันโยงใจกันยังไงครับอาจารย์เอครับ
ถึงจะร้องไห้ก็น้ำตาไม่ไหลแล้ว น้ำตาของฉันมันแห้งเหือดไปหมดแล้ว ครับคำพูดที่มันสะเทือนใจมากๆนี้เนี่ยมาจากผู้รอดชีวิตคนหนึ่งบนเกาะสุมาตราที่ประเทศอินโดนีเซีย และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของมหาวิบัติที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของมหาวิบัติและการทุจริตที่เกิดขึ้นในเขตอุทกภัยของเอเชียครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่ใดที่หนึ่งนะครับ แต่มันคือวิกฤตการณ์ที่กำลังจะจมทั้งภูมิภาคเอเชียใต้น้ำเกิดขึ้นพร้อม ๆ กันในหลายประเทศแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย แล้วอะไรล่ะที่เป็นต้นตอของหายนะครั้งนี้ หลักๆเลยก็คือพลังของธรรมชาติครับ นั่นก็คือพายุไซโคลนดิติวา ที่โหมกระหน่ำเข้ามา พร้อมๆ กับฝนมรสุมที่ต้องเรียกว่าเทลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตาเลยทีเดียว เพื่อให้เห็นภาพว่ามันรุนแรงขนาดไหน ลองดูตัวเลขนี้กันนะครับ เกือบ หนึ่ง ล้านคน นั่นคือจำนวนผู้คนที่ชีวิตต้องพลิกผันจากอุทกภัยครั้งนี้ และที่น่าตกใจก็คือนี่ยังเป็นเพียงตัวเลขจากศรีลังกาแค่ประเทศเดียวนะครับ ความเสียหายที่ตามมามันมหาศาลจริง ๆ ครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะ บ้านเรือนกว่า หมื่นห้าพัน หลัง พังพินาศ การเดินทางแทบจะเป็นอัมพาตเพราะถนนกว่า สองร้อย สาย กับสะพานอีกหลายแห่งใช้การไม่ได้ ระบบไฟฟ้ากับรถไฟของประเทศก็ได้รับผลกระทบอย่างหนัก และที่เลวร้ายที่สุดเลยก็คือ โรงพยาบาลที่เป็นที่พึ่งสุดท้ายของผู้คนเนี่ยกลับจมอยู่ใต้น้ำทำให้การช่วยเหลือเป็นไปได้ยากลำบากมากๆครับ ข้ามมาดูที่อินโดนีเซียกันบ้าง สถานการณ์ก็เลวร้ายไม่แพ้กันเลยครับ ผู้ว่าการจังหวัดอาเจะถึงกับพูดออกมาเลยว่า ราวกับว่าอาเจะกำลังเผชิญกับสึนามิครั้งที่สองคำพูดนี้มันสะท้อนความเจ็บปวดได้ดีมากๆนะครับ เพราะมันไปปลุกความทรงจำอันเลวร้ายจากเหตุการณ์สึนามิเมื่อปี สองพันสี่ ที่เคยพรากชีวิตผู้คนไปนับไม่ถ้วน เบื้องหลังตัวเลขพวกนี้มันคือชีวิตคนจริง ๆ นะครับ ที่อินโดนีเซียเนี่ยมีผู้เสียชีวิตที่ยืนยันแล้วกว่า สี่ร้อย คน และยังมีอีกกว่า สี่ร้อย ชีวิตที่ยังคงสูญหาย
อืม
นี่ไม่ใช่แค่สถิตินะครับ แต่มันคือโศกนาฏกรรมที่พรากครอบครัวและอนาคตไปจากผู้คนมากมาย วิกฤตนี้ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ มันยังแผ่ขยายมาถึงพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยเรา แล้วก็มาเลเซียด้วยทำให้มีผู้คนเดือดร้อนเพิ่มอีกกว่า สอง ล้านคนเลยทีเดียว นี่คือภาพที่ชัดเจนมากๆของหายนะที่ส่งผลกระทบไปทั่วทั้งภูมิภาคครับ แต่ก็น่าคิดนะครับว่า สภาพอากาศที่มันเลวร้ายสุดขั้วขนาดนี้เนี่ย มันเป็นปัจจัยเดียวจริงๆเหรอที่ก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมที่ใหญ่หลวงขนาดนี้ และคำถามนั้นล่ะครับ ที่พาเราไปเจอกับต้นตออีกอย่างหนึ่งที่มันซ่อนอยู่ลึกกว่านั้น นั่นก็คือ เมื่อภัยธรรมชาติมันมาเจอกับการทุจริตของมนุษย์เรานี่เอง อย่างที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเขามีคำเรียกเฉพาะเรื่องนี้เลยนะครับว่า โครงการควบคุมอุทกภัยผี พูดง่ายๆก็คือเป็นเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับการคอร์รัปชันเงินมหาศาลที่ควรจะเอาไปสร้างระบบป้องกันน้ำท่วม แต่สุดท้ายโครงการเหล่านั้นกลับไม่มีอยู่จริง หรือไม่ก็สร้างขึ้นมาแบบขอไปที ไม่ได้มาตรฐาน และนี่คือความจริงที่เจ็บปวดที่สุดครับ อย่างที่ผู้ประท้วงคนหนึ่งเนี่ยพูดเอาไว้ว่า มีคนต้องตายก็เพราะการทุจริตที่กำลังเกิดขึ้นนี่แหละ โอ้โหคำพูดนี้มันตอกย้ำให้เห็นภาพชัดเลยนะครับว่าการคอร์รัปชันเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขในบัญชี แต่มันคือเรื่องความเป็นความตายของผู้คนจริง แน่นอนครับว่าพอเรื่องมันแดงขึ้นมา ความโกรธแค้นของประชาชนก็ระเบิดออกมาเป็นการประท้วงครั้งใหญ่ในกรุงมะนิลา แรงกดดันมหาศาลนี้นำไปสู่การตรวจสอบที่สาวไปถึงคนใกล้ชิดของประธานาธิบดีมาโกสจูเนียร์เลยทีเดียว แม้ว่าจะมีการจับกุมเจ้าหน้าที่ไปแล้ว แปด คน พร้อมกับคำสัญญาว่าจะจัดการกับปลาตัวใหญ่ที่อยู่เบื้องหลัง แต่สำหรับประชาชนแล้ว พวกเขามองว่านี่ยังเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น และยังคงเรียกร้องความรับผิดชอบจากผู้ที่มีอำนาจสูงกว่านี้ต่อไป ตรงนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยครับ คือถ้าเราลองเอามาเทียบกันดูนะ ฝั่งอินโดนีเซียเนี่ยออกแถลงการณ์ซะสวยหรูเลย ว่าจะปกป้องธรรมชาติจะปรับปรุงผังเมืองให้ดีขึ้น แต่พอตัดภาพมาที่ฟิลิปปินส์ในโลกแห่งความเป็นจริงนะ เรากลับเห็นโครงการผีที่เงินป้องกันน้ำท่วมมันหายวับไปกับตา มันคือภาพสะท้อนของช่องว่างที่น่าใจหาย ระหว่างคำพูดที่สวยงามกับการกระทำที่ว่างเปล่าครับ เอาล่ะ แล้วท่ามกลางวิกฤตขนาดนี้เนี่ยมนุษย์เราตอบสนองกันยังไงบ้าง
อืม
เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ ตั้งแต่ความช่วยเหลือจากนานาชาติที่หลั่งไหลเข้ามา ไปจนถึงพลังของประชาชนบนท้องถนนเลย เราจะเห็นเลยว่าแต่ละที่เนี่ยมีรูปแบบการตอบสนองที่ต่างกันชัดเจนมาก อย่างที่ศรีลังกาจะพึ่งพาความช่วยเหลือจากนานาชาติเป็นหลัก ในขณะที่อินโดนีเซีย รัฐบาลกับกองทัพจะเป็นกำลังสำคัญ แต่พอเป็นที่ฟิลิปปินส์กลายเป็นว่าพลังของประชาชนนี่แหละครับที่ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง
อืม
ถ้าดูที่ศรีลังกาจะเห็นว่าการตอบสนองจากนานาชาติเนี่ยมาเร็วมากเลยครับ แค่ สามวันหลังพายุเข้า
อืม
สหประชาชาติก็เริ่มระบบประสานงานฉุกเฉินทันที และจากนั้นไม่กี่วัน ความช่วยเหลือที่จำเป็นมากๆ จากนานาชาติ ก็เริ่มเดินทางไปถึงพื้นที่ประสบภัยแล้ว แต่พอตัดภาพมาที่ฟิลิปปินส์สถานการณ์กลับตรงกันข้ามเลยครับ คือยิ่งประชาชนออกมาเรียกร้องความรับผิดชอบมากเท่าไหร่ ความเชื่อมั่นที่พวกเขามีต่อภาครัฐ ก็ยิ่งดิ่งลงเหวเท่านั้น นี่คือวิกฤตศรัทธาที่ฝังรากลึก
อืม
และมันก็พร้อมที่จะปะทุขึ้นมาเป็นการประท้วงได้ทุกเมื่อ ส่วนที่อินโดนีเซีย ความช่วยเหลือที่ไปถึงช้า มันก็บีบคั้นให้ผู้คนต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดด้วยตัวเองครับ จนมีรายงานน่าสลดใจเรื่องการปล้นสะดมเกิดขึ้น เมื่อความหวังมันเริ่มเลือนลาง และคนที่ติดค้างอยู่ก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชีวิตรอด และทั้งหมดนี้ก็พาเรามาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยครับว่า
อืม
ในเมื่อเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าพายุลูกต่อไปมันกำลังก่อตัวและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ตกลงแล้วความรับผิดชอบจะเดินทางมาถึงก่อน หรือว่าอุทกภัยครั้งใหม่จะมาถึงก่อนกันแน่ เป็นคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ
อืม
และเป็นอนาคตที่เราทุกคนต้องจับตาดูกันต่อไปครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์เอ อัปเดตสถานการณ์น้ำท่วม อินโดนีเซีย ดินถล่มน้ำท่วม โดยเฉพาะบนเกาะสุมาตรายังรุนแรงครับ เกิดจากพายุไซโคลนเซนยาที่ทำให้ฝนตกหนักผิดปกติในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ล่าสุดเมื่อวานนี้ตัวเลขเสียชีวิตพุ่งสูงถึง สี่ร้อยสี่สิบสอง และยังสูญหาย สี่ร้อย รายครับ นี่คือรายงานของหน่วยบรรเทาสาธารณภัย รายงานบรรเทาภัยพิบัติของอินโดนีเซีย มีผู้ได้รับผลกระทบทั้งหมดเนี่ย สามจุดแปด ล้านคนใน สิบ จังหวัดเลยนะ หนักไหมครับ หนักมาก กระทบเนี่ย สามจุดแปด ล้านคนใน สิบ จังหวัด โดยเฉพาะในพื้นที่อาเจ สุมาตราเหนือและเวสต์สุมาตรา คือสุมาตราเป็นเกาะ นอร์ทสุมาตรา และก็เวสต์สุมาตรา อาเจ ที่บ้านเรือนถูกน้ำท่วม บ้านพัง ถนนสะพานเสียหายหนัก รัฐบาลอินโดนีเซีย อย่าลืมว่าอินโดนีเซียนี่เป็นเกาะแก่ง มีเป็นหมื่นหมื่นเกาะนะครับ ฉะนั้นพอเกิดเรื่องอย่างนี้เนี่ยการนำความช่วยเหลือไปถึงผู้คนผู้ประสบภัยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ก็ช่วยทีมกู้ภัย ตอนนี้เร่งค้นหาผู้สูญหาย อุปสรรคมากมาย เพราะว่าสภาพอากาศก็แย่เศษซากดินโคลนก็หนัก รัฐบาลก็ส่งเรือรบและเฮลิคอปเตอร์ ไปส่งเสบียงอาหาร ไปยังพื้นที่ถูกตัดขาด อีลอน มัสก์ครับ อยู่ที่อเมริกาประกาศจะให้ Starlink Starlink ให้บริการฟรีตลอดเดือนธันวาคมนี้สำหรับผู้ประสบภัยอินโดนีเซียและศรีลังกาครับ แต่เอ๊ะทำไม Starlink ไม่เสนอบริการนี้ให้กับผู้ประสบภัยของไทยบ้าง ก่อนหน้านี้ รู้สึกจะมีการเรียกร้อง รู้สึกรัฐมนตรีชัยชนกเนี่ยจะบอกว่าติดต่อไปแต่ไม่มีข่าวนี้ แต่อีลอน มัสก์ประกาศนะ ให้ใช้ Starlink ฟรีหนึ่งเดือน ธันวาคมนี้สำหรับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อินโดนีเซียและศรีลังกา พยากรณ์อากาศที่อินโดนีเซียฝนเริ่มคลี่คลายแต่ยังมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ครับ ตัวเลขผู้เสียชีวิตจะเพิ่มขึ้นแน่นอน เพราะมีโรคระบาดและมีปัญหาสุขภาพ ฉะนั้นนี่เป็นหนึ่งในภัยพิบัติรุนแรงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ปีนี้ทำให้มียอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น ไทยและมาเลเซียของเรานี่ล่าสุดอยู่ที่ยังอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหรือไม่ เช้านี้เดี๋ยวคงรู้ ส่วนศรีลังกาครับ น้ำท่วมรุนแรงจากพายุไซโคลนดิทวา พัดถล่มตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกาศรีลังกาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเมื่อวานนี้ ตัวเลขผู้เสียชีวิต สาม ร้อยสามสิบสี่ ของอินโดนีเซีย สี่ร้อย กว่า ของศรีลังกา สามร้อย กว่า และก็ยังสูญหายอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นี่เป็นข้อมูลจากศูนย์จัดการภัยพิบัติของศรีลังกา ผู้ถูกกระทบกระเทือนจากน้ำท่วม และดินถล่มนี้มีถึง หนึ่งล้านคน โดยเฉพาะในเมืองหลวงครับ เมืองหลวงคือโคลัมโบ และพื้นที่ชายฝั่ง พื้นที่ชายฝั่งแม่น้ำกิลานีที่น้ำทะลักเข้ามาท่วมบ้านเรือนกว่า สองหมื่นห้าพัน หลัง ผู้คนกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนก็ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ราย ต้องอพยพไปที่พักชั่วคราว ความช่วยเหลือทำยังไงครับศรีลังกากองทัพศรีลังกา นาวิกโยธิน และกองทัพอากาศก็ระดมกำลัง สองหมื่นสี่พัน นายช่วยเหลือประชาชนครับ ใช้เรือใช้เฮลิคอปเตอร์อพยพประชาชน รัฐบาลศรีลังกาขอความช่วยเหลือจากต่างชาติแล้วนะครับ เอาตัวเองเอาไม่อยู่แล้ว คืออินเดียและปากีสถานมาช่วย ส่งทีมกู้ภัยมาช่วย จีนและญี่ปุ่นก็ให้ความช่วยเหลือด้านเสบียงและประเมินความเสียหาย ยูนิเซฟส่งน้ำดื่มไปยังพื้นที่ห่างไกล ศรีลังกาเขายอมรับเลยว่าเขารับไม่ไหวแล้ว ดังนั้นนี่ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะช่วยในยามที่กำลังเดือดร้อน ผลกระทบที่ศรีลังกาคือไฟฟ้าดับ ไฟฟ้าดับหนึ่งในสามของประเทศ เห็นไหมครับว่ามันมีแพทเทิร์นไทยเราเจอคล้ายๆกันหมด ไฟดับหนึ่งในสามประเทศ น้ำประปา อินเทอร์เน็ตขัดข้อง โรงพยาบาลหลายแห่งถูกน้ำท่วม ส่งผลให้ระบบสาธารณสุขเนี่ยล้มเหลว และเป็นภัยพิบัติรุนแรงที่สุดสำหรับศรีลังกาตั้งแต่ สองห้าหกศูนย์ พยากรณ์อากาศศรีลังกาวันนี้ฝนยังตกหนักนะครับทางภาคเหนือแต่คาดว่าสถานการณ์จะดีขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า อย่างไรก็ตามแต่ฝนก็ยังมีปัญหาอยู่ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำคีรานีสูงขึ้นไปอีกครับ ฉะนั้นสถานการณ์ทั้งสองประเทศยังน่าเป็นห่วง เชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ทำให้พายุแรงขึ้น หนักขึ้น ถี่ขึ้น ฉะนั้นเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย ศรีลังกา ฟิลิปปินส์ เวียดนาม นี่เจอหมดเลยนะครับ มันเป็นสัญญาณเตือนภัยแล้วว่าเราไม่ใช่เพียงแค่แก้ปัญหาปีต่อปีอีกต่อไป ต้องหาทางแก้ปัญหาระดับกว้าง ระดับยาว และระวังคอร์รัปชันที่มันจะตามมา พวกนักการเมืองข้าราชการ พวกเอกชนที่ฉวยจังหวะของความสับสนอลหม่านนี้เพื่อโกงกินแล้วก็ต้องจัดการอย่างเข้มข้นถึงจะเข็ดหลาบกันจริงๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ